ใครที่กำลังรอ Altcoin Season อยู่ฟังคลิปนี้นะครับ ข้อมูลจาก CryptoRank บอกว่าในเดือนมิถุนายนเดือนนี้นะครับ มีการระดมทุนสูงถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งสูงกว่าเดือนก่อนหน้าถึง สามพัน ล้านดอลลาร์เลยนะ เดือนก่อนหน้าเดือนพฤษภาใช่ไหม ก็ระดมทุนไปประมาณเกือบ สองพัน ล้านดอลลาร์ แต่เดือนนี้พี่ระดมทุนกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปิดดีลไปกว่า ร้อยสิบห้า ดีลเลยนะ แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าใน คิวสาม เนี่ย ก็คือเดือนหน้าเดือนกรกฎาสิงหากันยา สาม เดือนนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามาระดมทุนจากพวกเอาคอยหรือจากบริษัทคริปโตที่เป็นสตาร์ทอัพอ่ะอีกเม็ดเงินมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งไอเม็ดเงินที่มาจากการระดมทุนตรงนี้แหละ มันจะทำให้เกิด altcoin season ได้เนอะเพราะผมเคยบอกว่าไอ้พวก altcoin season เนี่ยเม็ดเงินแรกเนี่ยที่จะทำให้มันคึกคักขึ้นมาได้เนี่ยใน altcoin season เนี่ยก็ต้องมาจากเงินของ วี ซี ก่อน แล้วหลังจากนั้นเมื่อมันคึกคักเสร็จปั๊บ user ก็เห็นว่าเฮ้ยมันเริ่มคึกคักน่าสนใจ ก็ร่วมวงเข้ามาทีหลังอะนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าใน คิวสาม เนี่ย altcoin season จะมาตามคำเรียกร้องไหมนะครับ